เอาละฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับกับวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมก็มีการอัปเดตทางด้านของตัวเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นที่รู้จักกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนอื่นไปดูทางด้านของถุงผ้ามายาก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมอ่าว่ามีอะไรเข้ามาใหม่นี่เลยครับท่านผู้ชม เป็น skin ของนักจิตวิทยานะครับซึ่งขายในเกลือม่วงแล้วก็กระดุมแดงนะครับพร้อมกับ Hunter Norton ก็เปิดวางขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเอออันนี้ก็สิ่งที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็เป็นเอ่อของตกแต่งเล็กน้อยพวกลดราคาอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมเออแต่เราก็จะไม่ได้มารีวิวทางด้านของ skin หรือ Hunter Norton นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเออก็สำหรับร้านค้ามีประมาณนี้ผมขอไม่พูดเยอะนะครับท่านผู้ชมโอเคแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็เป็นที่รู้กันดีเลยนี่เลยนะครับท่านผู้ชม ป่าวงกตนะครับเท่าฐานคุกรุ่นอีกครานะครับท่านผู้ชมซึ่ง อันนี้ก็เข้าไปเล่นกันได้นะครับก็ต้องไปสี่คนเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมถึงจะเล่นกันได้เออแล้วก็ผมเนี่ยอยู่ที่ขั้นมายาแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นผมมาไปสุ่มแชทโลกมานะครับท่านผู้ชมค่อนข้างเป็นงานเลยนะก็เลยได้ผ่านพวกเจ็บปวดมาแล้วก็คุ้มคลั่งนั่นเองนะ ก็ผ่านมาตอนนี้ก็เหลือแค่มายาเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเออมายานี้โคตรโหดอะท่านผู้ชมคือเหมือน เหมือนบอทมันมันล็อกอะเออมันเล่นโหดมากอะรู้แบบรู้ว่าเราจะโยกซ้ายโยกขวารู้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมก็เข้าไปเล่นก็ได้สำหรับท่านผู้ชมคนไหนผ่านแล้วได้อะไรก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับท่านผู้ชมเออ แต่ว่าก็มีคนผ่านแล้วนะครับสำหรับมายามันก็จะขึ้น scoreboard นะครับท่านผู้ชมเออมันจะขึ้น scoreboard ว่าใครผ่านแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูได้โอเคสำหรับ คุ้มคลั่งมีประมาณนี้นะครับนอกจากนี้ก็ มันจะได้นี่ครับเออนี่บันทึกเออมันจะได้บันทึกนะครับท่านผู้ชมเอาไว้แลกร้านค้านะครับท่านผู้ชมซึ่งไอตัวร้านค้าเนี่ยไอ skin ของนอตันสีขอบทองอ่ะก็เปิดขายไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นี่เลยผมก็ได้ซื้อพวกเอ่อ skin ของนักกีตะแล้วก็เครื่องประดับของ Hunter Norton มาแล้วนะครับท่านผู้ชมไอระเบิดเนี่ยแหละท่านผู้ชมเออนึกว่าเป็นของนอตันนะครับแต่มันเป็นในร่าง Hunter นะครับท่านผู้ชมเออถ้าถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วย เออใช่ปะ ของของน็อตเออน่าจะใช่แหละท่านผู้ชมถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยก็สามารถเอามาแลกกันได้มีท่าเต้นท่าทาง emotion หมดเลยนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ สำหรับการอัปเดตในสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมโอเควันนี้เราจะมาเล่น Hunter ตัวหนึ่งนะครับซึ่ง ห่างหายไปนานมากเลยเพราะว่าผมไม่ค่อยจับมาเล่นนะท่านผู้ชมซึ่ง Hunter ตัวนี้ผมก็ได้เคยรีวิวไปแล้วนะซึ่งวันนี้เรามาใน skin นี้เลย เบนนั่นเองหรือกวางทองแดงนะครับท่านผู้ชมซึ่ง skin นี้เคย วางเป็นเอ่อสุ่มกาชากับพร้อมกับไอ กิตะถ้าจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมซึ่งตอนมันแจกสิบลูกแก้วเนี่ยผมผมสุ่มไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอ่าอันนี้ผมไปทอยลูกเต๋ามาแล้วก็ได้กาชามาแล้วก็สุ่มได้เจ้าตัวกวางนะครับท่านผู้ชมเออก็สุ่มได้ skin นี้มานะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นกวางนั่นเองนะส่วนความสามารถผมก็ขออธิบายคร่าวๆแล้วกันก็ไอตัวกลางก็ไอตัวกวางเนี่ยมันมี trapper นะครับถ้าเกิดเซอร์มาเหยียบ trap เนี่ยมันจะติด cooldown ในการ stun อยู่ที่เดิมนะครับเราสามารถไปตีได้นะครับแล้วก็มีแค่มีมี hook นะครับท่านผู้ชมสามารถดึงมาหาเราได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิด hook เนี่ยปลดขั้นแล้วมันจะทำ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมเออประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ hook มันสามารถเอาไว้เอาไว้ใช้ในการเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเออประมาณนี้สำหรับเจ้าเบนวันนี้เรามา แถมให้ สองเกมเลยแล้วกันนะครับเพื่อให้เห็นนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปเจอกันในแรงนะครับผมไปเจอกัน โอเคก็ตามแผนที่จุดเกิดก็เป็นด่านโรงงานนะครับท่านผู้ชมโอเคมาเราเล่นเป็นทางด้านของกวางใน skin นี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาวาง trapper ดักแมสเดี๋ยวทำไม โอเคเฮ้ยทำไมผมวางไม่ได้อะตรงไม้อะเออ หรือว่าเราหันจอไม่ตรงนะเดี๋ยวเราไล่บาร์เทนเดอร์นะครับท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะง่ายต่อตัวกวางนะครับโอเคเดี๋ยวเราดึง ดึงมาก่อนนะครับเพราะว่าเรายังหาเซอร์ไม่เจอ ยังหาเซอร์ไม่เจอก็ ดึงมาเพื่อลดระยะทางเฮ้ยใครใครเอ่ย ยังไงเอ่ยยังไงช็อตนี้โยกโยกโยกมาเฮ้ยเหมือนเนียน เหมือนเนียนนักจิตนักจิตเอ๋ย ทำไมเจ้าถึงไม่นี่คิดว่ากวางไม่เห็นเหรอแม่ จะมาเนียนเฉยเลยนะผู้ชมโอเค วางแถบไปก่อนมีการพับไม้จากบ้านเล็กนะท่านผู้ชมกระโดดหน้าต่างแล้วก็วางกับดักไปก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมไม่เขาจู๊กนะโอเคเขาข้ามกลับแล้วเราก็ข้ามตามยังไงเอ่ยนักจิต นักจิตยังไงแล้วผมก็ดึงมาก่อนหนึ่งทีแล้วก็หวดไปเลยนะท่านผู้ชม แม่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตโอ้ยแย่เลยจะเป็นทุกคลิปไม่ได้นะเออ เดี๋ยวนี้เน็ตผมค่อนข้างไม่ดีนะครับท่านผู้ชม ยังไงเอ่ย ช็อตนี้ เดี๋ยวผมวางแท็บไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่ให้เขาจูเฮ้ยเฮ้ยวิ่งออกมันไม่ถูกต้องดึงไปเลยดึงไปเลย ดึงไปเลยเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม แหมจะวิ่งฉีก จะวิ่งฉีกเฉยนะครับท่านผู้ชมโอเคตรงนี้มีห้อง V นะครับแต่เราจะไม่เอาไปลงนะ เพราะว่ามีไม้ขวางอยู่แล้วก็มี trapper ระวางไว้นะ โอเคนักสำรวจแร่อยู่ไหนโอเค เรามาโซนตรงใกล้ๆเลยนะครับเสร็จไปก่อนหนึ่งเครื่อง ปาแม่เหล็กมาก่อนหนึ่งทีแล้วผมวางกับดักแบบไม่มีอีโก้ ยังไงเอ่ยพยายามจะดูดยังไงพยายามจะดูดพยายามจะดูดแต่ผมไม่ให้ดูดไง ผมไม่ให้ดูดไง ผมไม่ให้ดูดไง ยังไงนอตัน เปลี่ยน skill เปล่าแล้วดูดมาก่อนหนึ่งทีเฮ้ยมันโดนได้ไงวะท่านผู้ชม ตอนนี้นักจิตจะ phase สองหรือไม่แล้วผมก็ดึงมาแล้วโดนเก้าอี้แบบเต็มๆแต่ว่านักจิต phase สองแล้วดูดมาจากทางด้านของนอตันนะท่านผู้ชม แต่ผมไม่เคยหวั่นเกรงผมไม่เคยหวั่นเกรง ยังไงนักมายากลจะบล็อกหรอแล้วดูดมาอีกหนึ่งทีจากนอตันไม่ต้องกลัวนะครับท่านผู้ชมให้เขาดูดไปเลยให้เขาใช้แม่เหล็กไปเลย หวดไปก่อนหนึ่งทีเรียบร้อยนะท่านผู้ชม ไหนใครจะมา support อีก ขอคนแบบซับแบบตึงๆดิ เออ มีการข้ามหน้าเอ้าเขาโดน trap นะท่านผู้ชม เออมีคนโดน trap นะแต่ว่าเราน่าจะ ไม่ทันนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ วางไปก่อน เขาแก้ trap ทันละโอเคไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาวาง trap ใหม่อีกครั้งนั่นเองไม่ให้เขาจูนะท่านผู้ชมเออ คือกระโดดข้ามมานี่คือต้องโดน trap แน่นอนนะ ยังไงเอ่ยนอตันเข้าบ้านเล็กไปแล้วน่าจะข้ามหน้าต่างนะครับท่านผู้ชมมีการวางแม่เหล็กด้วยนะ เราไม่ต้องรีบนะครับท่านผู้ชมเล่นกวางคือต้องใจเย็นมากนะเออเจ้ากวางมันต้องใจเย็นนะครับท่านผู้ชม โอ้ยเขาวิ่งอ้อมไกลจัดเลยอะ ช็อตนี้แล้วผมก็ดึงมาแบบไกลๆแล้วก็โดนผลักมาก่อนหนึ่งทีโดนผลักมาก่อนหนึ่งทีโอเคช็อตนี้อย่าเพิ่งรีบตีนะครับเดี๋ยวเรารอแซ่ cooldown มาอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะเดี๋ยวเราไม่ให้เขาข้ามหน้าต่างนะครับท่านผู้ชมถ้าเขาข้ามเดี๋ยวผมตี Terror Shock นะ ยังไงเอ่ยแล้วผมก็ดึงแซ่แบบไม่มีอีโก้ยังไงแล้ว โอ้โหแล้วลงห้องวีตึงๆนะครับท่านผู้ชม โอเคเหลือเครื่องสุดท้าย ก็มีโอกาสเก็บสองนะครับท่านผู้ชมเออย้ำว่ามีโอกาสเก็บสองเกมนี้นะ อืมยังไงเอ่ยเซอร์ โอเค แบตต่ำนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอ้ยเขาเขาตัดสินใจจุดเลยอะ โอเคแต่เรามี perk มองออร่าอาใครอะ ใครอะ เรามี perk มองออร่าเมื่อจุดเครื่องนะครับท่านผู้ชมโยกมาก่อนโยกมาก่อนยังไงยังไงช็อตนี้พับมาเอ้ยไม่พับด้วยอ่าเรียบร้อยโดน trap เรา โดนบาร์เทนเดอร์โดน trap เรานะท่านผู้ชม ตีนี้น่าจะไม่ได้มาสี่คนนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งตำแหน่ง trap ให้ให้เซอร์รู้นะ เออ มาจับมาวางเลยเดี๋ยวผมเอาลงห้องวีให้เขาไปนั่งเป็นเพื่อนของนักสำรวจแร่แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเออเก็บสามเฉยเลยนะท่านผู้ชม ไอ้ perk มองออร่าก็ดีนะครับถ้าเกิดเครื่องจุดห้าเครื่องอ่ะเออมันสามารถทำให้เกมง่ายขึ้นนะท่านผู้ชม โอ้โหใครกดสติ๊กเกอร์รัวๆเลยอ่ะท่านผู้ชม ก็เก็บ <laughs> เก็บสามเฉยเลยเกมนี้โอเค เกมค่อนข้างสั้นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมแถมให้อีกหนึ่งเกมนะครับก็เก็บสามไปนะครับนักมายากลออกประตูเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอ กันอีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับเจ้ากวางนะท่านผู้ชมเฮ้ยเราเลื่อนข้างด้วยนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในแรงค์นะครับไปเจอกันครับ โอเคก็มาอยู่กันในด่านโบสถ์นะครับท่านผู้ชมด่านนี้ต้องบอกว่า trapper ของเราค่อนข้างที่จะมองง่ายกันเลยทีเดียวนะครับคือ trap มันมองเห็นง่ายอ่ะเออเอาง่ายๆนะครับท่านผู้ชมแล้วเกมนี้เราเจอทนายด้วยนะแหมเพิ่งรีวิวไปล่าสุดนะครับคือทนายมันค่อนข้างที่จะโกงนะครับท่านผู้ชมใน patch นี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาวาง trapper ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้เขาจุกแมนนี้นะ ทนายรู้สึกว่าเกิดแถวๆนี้แต่ว่าเขาน่าจะเนียนใส่ผมแหละท่านผู้ชมเออเล่นทนายนี่ต้องเนียนนะท่านผู้ชมตรงนี้มีหัวขึ้นนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเป็นใคร ยังไงเอ่ย วิ่งฉีกไปแล้ว ยังไงอ๋อเป็นทางด้านของกองหน้าแล้วผมก็ดึงมาเอ้ยไม่โดนแล้วผมก็ดึงมาโอ้โหเขาหลบทันนะท่านผู้ชม แล้วข้ามแผ่นไม้แบบตึงๆโอเค กระทืบไม้ไปก่อน โอ้แล้วเจอทางด้านของโอเควางแถบไปนะท่านผู้ชมเราต้องวางดักไม่งั้นอุ้ยนั่นทนายอยู่นู่นนะครับ perk มองออร่าผมเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวเราไป ไปไล่ทนายเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมแล้วตรงนี้มีทหารรับจ้าง แต่ผมไม่สนไม่แคร์ผมดึงไปก่อนหนึ่งที นะท่านผู้ชม แล้วก็ ดึงไปอีกหนึ่งทีนะครับเพื่อลดระยะทางในการเดินนะครับท่านผู้ชมอ่าเจอแน่นอนนะครับช็อตนี้น่าจะเป็นทนายแหละท่านผู้ชม เดี๋ยวเราวาง trapper ไปก่อนเลยตรงนี้นะท่านผู้ชม ไม้ตรงนี้โอเคเราเหมือนจะโยกแล้วโดนพับไม้ไปก่อนหนึ่งทีโอ้โหเขาดักไม้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรากระทืบไม้ไปเลยเขาน่าจะฉีกขวานะครับเพราะว่าเขาได้ยินเสียงวาง trap เราไปแล้วเอาเอาเอาอืมอืม แม่โดนฟรีนะท่านผู้ชมแผลนี้โอ้โหแล้วไปโคตรไกลนะก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าทนายเมื่อโดนตีแล้วจะวิ่งเร็ว วิ่งไกลอีกสองวินะครับท่านผู้ชมโอเคดึงมาเลยนะท่านผู้ชม แล้วช็อตนี้ผมก็ดึงแบบ sniper หวดไปเลยนะท่านผู้ชมเรียบร้อยถือว่าไล่ ไม่เร็วมากแล้วกันนะท่านผู้ชมเออจับอุ้มไปเลยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงกองหน้าโอ้โหมาป่วนเฉยเลยนะท่านผู้ชมแล้วมีแม่เหล็กมาเมื่อกี้นะได้ยินเสียงแล้วผมก็ดึงมาก่อนหนึ่งทีดึงก่อนอุ้ยแล้วโดนดูดนะท่านผู้ชม เอาแล้วเอาแล้วผมโดนป่วนยับแล้วช็อตนี้ โอ้รู้งี้ผมเอา ตัวทองมาดีกว่านะครับท่านผู้ชมเออพลาดมากโอ้โหแล้วเขาโอ้โหสปินหน้าต่างเหรอ ไปไกลมากนะท่านผู้ชม แล้วเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องโอ้โหยังไม่ได้จับวางเลยนะ เออ แล้ว trapper เราวางไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคไม่เป็นไรนะเรา เอ๊ะดูทรงเกมแบบ <laughs> น่าจะไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมเออมันควรจะเก็บวางเก้าอี้ได้แล้วนะเมื่อกี้ ยังไงรอยเลือดมีการฉีกไปทางด้านซ้ายของสุสานนะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงนะครับที่ผมช้าๆนี่ก็คือบิงไปเลยตีไปเลยนะท่านผู้ชม คือที่ผมหยุดตรงไม้เนี่ยผมก็จะดูเชิง Survival นะครับว่าเขารอดักไม้หรือเปล่านะท่านผู้ชมเออบางทีแบบเสือเขาดักไม้นะ โอเค เบอร์ที่เนี่ยแต่ว่าไอ้วงกลมเนี่ยผมค่อนข้าง มันกว้างเกินนะครับท่านผู้ชมอยากให้ อยากให้ปรับให้มันเล็กลงกว่านี้นะเออมันกว้างเกิน มันกว้างเกินไปนะครับไอ้เขตวงนี้คือบอกอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมคือเราวาง trapper ในเขตวงนี้ไม่ได้นั่นเองนะแล้วพุ่งมาเอ้ยแล้ว ผมตีไม่โดนอ่ะเอ้ยผมกดตีไม่ทันนะผู้ชม บ้าบอแล้วมีการบล็อกจากทางด้านของกองหน้ายังไงเอ่ยกองหน้ากองหน้ากองหน้าผมก็หวดไปเลยโอ้โหแล้วแดดตึงๆ แดดตึงๆนะท่านผู้ชมมีการจะบังบังบังอาณาเขตเราด้วยโอเคเขาวิ่งฉีกไปนะท่านผู้ชม อย่างนี้เราก็ดึงมาเอ้ยโอ้โหเฉียดเฉียดไปเมื่อกี้เกือบโดนนะท่านผู้ชมถ้าโดนนี้ยังมีลุ้นยังไงเอ่ย โอเคเขาวิ่งมาตรงนี้เดี๋ยวเราวางเอ้ยทำไมมันวางแถบไม่ได้วะท่านผู้ชมเออ เนี่ยไม่สามารถโอเคอ๋อต้องหันหน้าตรงๆเหรอโอ้จบเลยเสียเวลาไปอีกนะท่านผู้ชมอย่างนี้ โอเคข้ามหน้าต่างมา เรากั้นหน้าต่างมานะครับท่านผู้ชมเออ ยังไงเอ่ยทหารรับจ้างแล้วเสร็จโอ้โหเหลือเครื่องสุดท้ายท่านผู้ชมมีการเหยียบแถบให้เพื่อนด้วยนะ แม่ รักเพื่อนจัดเลย แล้วผมก็ตีดักไม้ไงเขาเรียกว่าสเต็ปตีดักไม้ไง แม่ โอเคแล้วมีกองหน้าแย่เลยนะผมผมวาง trapper ดักไว้ก่อนนะ วาง trapper ดักแล้วก็อุ้มมาเลยแล้วพุ่งมาโอ้โหแล้วโดนเฉยเลยนะท่านผู้ชมแล้วโดน trapper มาช็อตนี้แล้วผมก็ตีไปเลยนะท่านผู้ชมทางด้านของทนาย ยังไงเอ่ย กองหน้าโอเคเราต้องวาง trap ดักไว้นะท่านผู้ชมวาง trap ไว้ อุ้มมาเลยนะครับเขาโอเคโอเคโอเคเลยโอเคเลยผมหัวทุกคนแล้วผมไม่สนแล้วท่านผู้ชม <laughs> มันเหลือเครื่องเดียวอ่ะเออ ยังไงรอยเลือดไหนอ่ะแล้วผมหลงไงช็อตนี้ อันนี้รอยเลือดใครอ่ะ ผมไม่สนอ้าวเป็นกองหน้าเอาเลยผมเอาเลยยังไงเอ่ยแล้วไม่เหยียบแถบเราด้วยนะท่านผู้ชมอ่าเหยียบไปก่อนหนึ่งทีแล้วผมก็ ตีไปเลยนะท่านผู้ชม โอเคจุดเครื่องมา เดี๋ยวดูออร่าก่อนนะครับมีคนไปเปิดประตูฝั่งนู้นด้วยเป็นใครก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปเอาฝั่งนู้นดีกว่าไม่ให้เขาเปิดนะท่านผู้ชม โอเคกระชากกระชากมาก่อนนะครับท่านผู้ชมเพื่อลดระยะทางเอ้า เป็นทหารนะท่านผู้ชมแล้วผมก็นี่เลยเชือกไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ตีล้มไปเลยนะท่านผู้ชมแหม่ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมถึงตีล้มเพราะว่าเชือกทำ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกกับตาแดงของเรานะครับทำ damage อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเลย phase ของทหารรับจ้างไปนะครับท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวเราไปไล่ทนายเลยนะตรงนี้เดี๋ยวปล่อยให้เขามาช่วยเลยนะผมไม่สนละเพราะว่า เกมนี้มีโอกาสเก็บมากสุดสองคนนะมีโอกาสนะครับท่านผู้ชม ยังไงเอ่ยทนายเปิดกล่องหีบได้อะไรมาแล้วผมก็แซ่ไปก่อนอีกหนึ่งทีแล้วผมก็ดึงมาดึงมาอยู่นี้แล้วก็ตีไปเอ้ยโอ้โหคาถาเปิดได้คาถานะท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้รอยเลือดไปฝั่งนู้น โอเควิ่งฉีกเลยนะท่านผู้ชม แม่โอ้โหช็อตนี้น่าจะยับยับ ตีดักไม้ไปเอ้ยโอ้โหโดนกำแพงโดนกำแพงนะท่านผู้ชมวิ่งแบบตึงๆแล้วก็ตีไปเลยนะท่านผู้ชมเรียบร้อยโอเค ทหารรับจ้างก็โดนช่วยไปแล้วไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมเกมนี้ก็เอามาให้ดู มารีวิว skin ด้วยแหละท่านผู้ชมก็ เก็บทนายไปประตูนี้เปิดยัง เดี๋ยวมาเช็คก่อนนะท่านผู้ชม โอเคออกไปหนึ่งคนนะครับ ออกไปหนึ่งคนออกสองออกสามนะครับท่านผู้ชมโอเคเกมนี้ก็เก็บหนึ่งคนนะครับท่านผู้ชมค่อนข้างผิดพลาดตรงที่ไม่เอาตัวทองมานะท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรเอาไว้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเป็นสำหรับ skin สวยแค่ไหนก็พิมพ์มาได้นะครับท่านผู้ชมก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราเพียงกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มานะครับไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นตัวอะไรพิมพ์มาได้เลยนะครับท่านผู้ชมไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย